ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ครับผมก็ปลูกทุเรียนหัดปลูกนะครับผมตอนนี้ ปลูกไปเกือบยี่สิบวันแล้วครับ สงสัยว่าทำไมมันไม่โตเลยนะครับผมไปเจอไปเจอรากตัวนี้ครับ รากขดครับ รื้อเลยนะครับลองผิดลองถูกนะครับผมถ้าใครมีวิชาอะไรก็แนะนำผมใต้คลิปหน่อยนะครับ อืมก็เนี้ยผมปลูกไว้ต้นนี้ก็ซื้อมาหลักหมื่นนะครับผมต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็คือรากขดทำมาแล้ว แต่ต้นนี้ทดลองต้นแรกที่ปลูกเนี่ยทำไมไม่โต ครับผมก็เลยทาด้วยเมทาเล็กซิ่งตัดรากดำออกทั้งหมดนะครับผมขุดขึ้นมาจากหลุมนะครับผม ขุดขึ้นมาจากหลุมนะครับผมครับเช้านี้ครับเจอปัญหานะครับผม มือใหม่นะครับผม นี่ก็ปลูกนี่ก็ทุเรียนนะครับผมคือทดลองทั้งนั้น นี่ครับขุดมาเมื่อเช้านี้ ขุดขึ้นเลยครับ นี่ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผม ลองดูตามวิธีการของอาจารย์อาจารย์ใน YouTube นะครับ อ่า ก็ดินดินผสมนะครับดินผสมกับลูกรัง ดินที่ผสมแล้วนะครับเอาลูกรังใส่ก่อนจะได้หายใจได้นะนี่เขาสั่งมาอย่างนี้นะ ก็บอกแล้วไม่เป็น ทำตามหมอบอกนะฮะ ปลูกขึ้นมาใหม่ ฝังไปแล้วนะครับขุดขึ้นมา ขึ้นมาปลูกทีเดียวไม่ต้องถมมากนะฮะ ถ้าเราไม่ไม่ผิดเราก็ไม่รู้ว่าถูกเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ปลูกที่เก่งๆนะครับ แนะนำผมได้ไหมใต้คลิปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวอีกสิบห้าวันจะมาถ่ายลงให้ดูใหม่นะครับผมสวัสดีครับ